โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับอยู่กับผมในช่อง J Play เอ็กซ์ ไนน์ นะครับผมก็ช่วงนี้ไม่มีคลิปจะลงนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตข่าวสาร Free Fire กันดีกว่านะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผมก็ก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้ถึง หนึ่งพัน Subscriber นะครับตอนนี้ช่องเราก็เดินทางมาถึง แปดร้อย Subscriber แล้วนะครับจะถึง เก้าร้อย Subscribe แล้วนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับรีบช่วยกดให้ถึง หนึ่งพัน sub ไปไวนะครับเดี๋ยวผมจะมีของมาแจกทุกคนเนาะก็สำหรับใครที่ดูคลิปแล้วยังไม่กดก็กดให้ผมหน่อยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมผมก็จะมาอัปเดตข่าวสาร Free Fire นะครับเกี่ยวกับในเรื่องของชุดแฟชั่นต่างๆนะครับในเกม Free Fire นะครับว่าในอีกไม่กี่วันข้างหน้าเนี่ยจะมีชุดอะไรบ้างนะครับที่จะเข้ามาสู่ Free Fire เซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับอ่ามีหลักๆอยู่ประมาณ สามสี่ ชุดนะครับซึ่งผมบอกเลยว่ามีแต่ชุดสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะมีชุดไหนกันบ้างนะครับผมโอเคเริ่มกันที่ชุด Gold Royal เลยนะครับผมซึ่งผมบอกเลยนะครับว่าชุด Gold Royal ตอนนี้นะครับผมเป็นกระแสมากๆเลยนะครับผมอ่าซึ่งชุด Gold Royal นะครับที่กำลังจะเข้ามานี่นะครับบอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะครับซึ่งเหลืออีกแค่ไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับผมก็จะมีชุดใหม่เข้ามาแล้วนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่สามารถ confirm ได้ว่ามันจะเข้ามาจริงหรือเปล่านะครับเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์ไทยเนี่ยเขามักจะมีการสลับปรับเปลี่ยนให้มันแบบสับรางเออสับรางอ่าผู้เล่นอย่างเรานิดนึงนะครับเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์ไทยเนี่ยมักจะมาอะไรแบบไม่คาดหวังนะครับหรือบางอย่างคาดหวังไว้แต่ว่ามันก็ไม่มานะครับมันจะเป็นในลักษณะประมาณนี้สำหรับเซิร์ฟเวอร์ไทยเนาะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับผมอ่าสำหรับชุด Gold Royal นะครับชุดด้านขวามือเนี่ยนะครับผมจะเป็นชุดของฝั่งของผู้หญิงนะครับผมแล้วก็ชุดฝั่งซ้ายมือเนี่ยจะเป็นชุดของผู้ชายจะเป็นแบบโทนแบบสายเขียวเลยนะครับทุกคนเออสายเขียวแบบเขียวขจีเลยนะทุกคนเออผมบอกเลยนะครับว่าถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่ามันมาจริงๆเนี่ยมันจะเป็นชุด Gold Royal ที่แบบสวยมากๆที่เคยมีมาเลยนะครับทุกคนถ้าเกิดว่าเป็นชุดของผู้ชายนะแต่ฝั่งของผู้หญิงเนี่ยผมว่าไม่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็สวยสวยคนละแบบนะครับแต่ว่าถ้าเป็นฝั่งของผู้ชายเนี่ยผมบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูการแยกชุดของฝั่งชุดผู้ชายกันนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูเลยนะครับทุกคนก็จะแยกได้ทั้งหมดห้าชิ้นส่วนเลยนะครับผมบอกเลยว่าสุดจัดจริงๆนะครับก็จะมีหมวกนะครับจะเป็นหมวกอ่าซึ่งออกแนวสไตล์แรปเปอร์นะครับแรปเปอร์สายเขียวนะเออเป็นหมวกแล้วก็จะมีทรงผมสีม่วงม่วงอมชมพูนะครับผมบอกเลยว่าโอ้โหสวยมากๆเลยนะครับเอาไปใส่เล่นเนี่ยบอกเลยว่าเฟี้ยวมากๆเลยนะครับผมอ่าแล้วก็ผ้าปิดปากเนี่ยผมบอกเลยว่าผ้าปิดปากนี่สวยมากๆเลยนะครับผมอ่ะต่อมาเรามาดูในเรื่องของเสื้อนะครับเสื้อก็จะเป็นเสื้อกั๊กประมาณนี้เลยนะครับน่าจะเป็นเสื้อหนังหรือเปล่านะครับจะเป็นสีเขียวแล้วก็จะมีสร้อยนะครับสีทองนะครับเป็นแนวแรปเปอร์นะครับบอกเลยว่าสวยนะครับแล้วก็กางเกงนะครับกางเกงจะเหมือนกับกางเกงของแจ๊สนะครับผมอ่าคล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกันเลยแต่ว่าขาสองข้างเนี่ยนะครับผมขาสองข้างเนี่ยจะจะมีความแตกต่างกันนะครับอีกขาข้างนึงเนี่ยขาที่เป็นข้างซ้ายนะครับจะเป็นขาที่เป็นอ่าน่าจะเป็นถุงเท้าหรือเป็นผ้ายาวหรือเปล่านะครับแต่ว่าขาข้างขวานะครับจะเป็นถุงเท้าสั้นนะครับซึ่งมันจะเป็นแฟชั่นนะครับเป็นแฟชั่นแบบใหม่เลยที่เข้ามาใน Free Fire ซึ่งถ้าเกิดว่าเข้ามาในชุด Gold Royal จริงๆเนี่ยบอกเลยว่าสุดๆมากๆเลยนะครับสำหรับชุดนี้นะครับแล้วก็ชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นรองเท้านะครับรองเท้าก็บอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะครับผมเป็นสีเขียวนะครับผมอ่ะก็จะประมาณนี้นะครับส่วนชุดของผู้หญิงนะครับผมก็น่าจะแยกได้ ห้า ชิ้นเหมือนกันนะครับไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าผมไม่มีรูปภาพนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นเซิร์ฟไทยเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นชุดผู้หญิงนะที่จะมาเป็นอันดับแรกนะครับผมอ่ะแล้วก็ได้ข่าวว่าน่าจะเป็นชุดผู้หญิงที่จะมาเป็นอันดับแรกด้วยนะครับผมก็รอดูนะครับว่าจะเป็นชุดผู้ชายหรือชุดผู้หญิงนะครับผมอ่าสำหรับชุดต่อไปนะครับก็จะเป็นในเรื่องของชุด Diamond Royal นะครับบอกเลยว่าชุดใหม่ที่กำลังจะเข้ามานะครับผมบอกเลยว่าสุดๆจริงๆนะครับผมอ่าแล้วก็เป็นน่าจะเป็นการการันตีแล้วแหละว่าชุดต่อไปจะเป็นชุดนี้เลยเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูเลยนะครับผมนี่เลยนะครับผมนายพลคนละห่ำนะครับผมบอกเลยว่าโอ้โหโคตรเฟี้ยวเลยนะครับสำหรับชุดนี้จะเป็นชุดแนวแบบสไตล์แบบออกแนว dark dark หน่อยนะฮะแบบฆาตกรนิดนึงนะครับผมแล้วก็คือเป็นแนวแบบถ้าเกิดว่าเป็นอนิเมะก็จะคล้ายๆแบบโตเกียวกูลอะไรประมาณนี้อ่ะเออนะครับผมคล้ายๆกันเลยนะครับผมบอกเลยว่าโหดแล้วก็สวยมากๆเลยสำหรับชุด Diamond Royal นะครับชุดนี้น่าจะเป็นชุดที่จะเข้ามาจริงๆนะครับอันนี้ได้ยินข่าวมาว่าจะเป็นชุดที่เข้ามาจริงๆแล้วก็ชุดนี้นะครับผมน่าจะแยกได้ห้าชิ้นส่วนเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าผมไม่มีรูปภาพให้ดูนะครับแต่ว่าน่าจะแยกได้ห้าชิ้นส่วนเหมือนกันต่อไปมาดูชุดต่อไปเลยนะครับผมชุดนี้ผมบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าเข้ามาจริงๆนะครับผมสายฟรีเนี่ยเตรียมตัวได้เลยนะครับบอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะครับสำหรับชุดนี้เลยนะครับผมมันคือชุดนี้เลยนะครับผมอ่ามันคือชุดที่ใช้โทเค็น rank ในการแลกเปลี่ยนนะครับผมซึ่งตอนนี้นะครับผมมีข่าวแว่วๆมาว่าจะมีชุดใหม่ของโทเค็น rank นะครับเข้ามานะครับผมอ่าตอนนี้รู้สึกว่าเซิร์ฟนอกก็กำลังทยอยเข้ามาแล้วนะครับผมอ่าซึ่งในเซิร์ฟไทยเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นชุด rank ที่เป็นอ่าชุดเยติเป็นชุดขาวๆอ่ะเออนะครับที่เป็นชุดสีขาวนะครับผมเป็นชุดนั้นหาเป็นชุดที่มาคู่กับหมวก heroic นะครับผมอ่าซึ่งชุดนั้นนะครับผมก็ตอนนี้มันก็ไม่มีในเซิร์ฟไทยแล้วนะครับก็เซิร์ฟไทยก็นำเอาออกไปแล้วแล้วก็นำเป็นชุดนี้เข้ามาแทนนะครับแล้วก็ชุดนี้เนี่ยก็เข้ามาอยู่ได้เป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับก็ถือว่าเข้ามานานพอสมควรแล้วนะครับสำหรับชุดนี้นะครับผมอ่านี่เลยนะครับก็จะเป็นชุดใหม่นะครับที่เข้ามาแทนชุดสีขาวนะครับที่มาคู่กับหมวก heroic นะครับผมแต่ว่าตอนนี้มีข่าวมาว่าจะมีชุดใหม่เข้ามานะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูเลยนะครับผมซึ่งเป็นชุดนี้เลยนะครับบอกเลยว่าเฮ้ยสวยมากๆเลยนะครับถ้าเกิดว่ามันเข้ามาแทนชุดนี้จริงๆในเซิร์ฟไทยเนี่ยบอกเลยว่าโอ้โหสายฟรีเตรียมตัวเลยนะครับผมเก็บโทเค็น rank มาแลกเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูการแยกชิ้นส่วนนะครับว่าจะแยกได้กี่ชิ้นส่วนนะครับทุกคนสำหรับการแยกชิ้นส่วนนะครับก็จะสามารถแยกได้ทั้งหมดห้าชิ้นส่วนเลยนะครับบอกเลยว่าสุดอีกแล้วนะครับซึ่งทรงผมเนี่ยผมบอกเลยว่าโอ้โหเฟี้ยวมากๆเลยแล้วก็หน้ากากนะครับผมบอกเลยว่าโอ้โหหน้ากากโหดมากๆแล้วก็เฟี้ยวมากๆเลยนะครับสำหรับหน้ากากแล้วก็สังเกตดูดีๆนะครับสำหรับหน้ากากตรงปากเนี่ยนะครับผมมันจะเป็นคล้ายๆกับโทเค็น rank นะครับสัญลักษณ์ของโทเค็น rank หรือสัญลักษณ์ของ heroic นะครับผมผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับว่าเขาจะให้ขึ้น rank heroic หรือเปล่านะครับถึงจะสามารถใส่ได้นะครับสำหรับหน้ากากหรือชุดตัวนี้นะครับผมแล้วก็แล้วก็จะเป็นเสื้อนะครับผมแล้วก็จะมีกางเกงแล้วก็จะมีรองเท้านั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าสุดๆนะครับผมสำหรับชุดโทเค็น rank มันเป็นแค่ข่าวลือเท่านั้นนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเซิร์ฟนอกก็กำลังจะทยอยเข้ามาแล้วนะครับผมก็เราก็ต้องรอดูนะครับว่าชุดนี้จะมาเมื่อไหร่โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับการอัปเดตข่าวสารในเรื่องของชุดแฟชั่นต่างๆนะครับที่กำลังจะเข้ามาในเซิร์ฟไทยนะครับก็รอดูนะครับสำหรับชุด Gold Royal นะครับแล้วก็ชุด Diamond Royal นะครับอีกไม่กี่ชั่วโมงนะครับก็จะเข้ามาแล้วนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าเกิดว่าใครดูแล้วชอบคลิปแนวนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้ถึง หนึ่งพัน Subscriber ไวๆนะครับผมก็จะมีของมาแจกนะครับสำหรับใครที่อยากจะรู้ว่าผมจะมีอะไรมาแจกนะครับก็รีบช่วยกันกดให้ถึง หนึ่งพัน sub ไวๆนะครับผมก็จะได้รีบมาแจกทุกคนไวๆนั่นเองนะครับผมตอนนี้เราเดินทางมาถึง แปดร้อย Subscriber นะครับจะเข้าสู่ เก้าร้อย Subscriber แล้วนะครับนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมบ๊ายบาย